เหตุผลที่เล่มนี้นะคะเขาขายดีเพราะอะไรรู้ไหมนี่จะพามาดูนี่ ทุกคนนี่คืออะไรรู้ไหมนี่คือวิตามินที่ดิฉันนะกินจริงนะคะกินจริงแล้วบางคนอาจจะงงว่าเอ้าเราจะหยิบตัวนี้มาเห็นไหมหมดแล้วนะจะขายยังไงเอ้าอันนี้มาเราจะพูดยังไงอันนี้มาเราจะพูดยังไงอย่างเงี้ยแต่เล่มเนี้ย69สูตรลับทำคลิปปากกานะของเราเยอะขนาดเนี้ยเธอก็สามารถมาเปิดแล้วเธอก็ดูได้เลยเพราะมันจะมีหมวดหมู่ที่เอาไว้เรียบร้อยเลยว่าอะถ้าเป็นลิปสติกเนี่ยต้องขายยังไงทำคลิปเป็นยังไงสินค้าเหมาะกับใครมีหัวข้อมีสคริปต์ให้เนี่ยคือจบเลยม้วนเดียวจบนะฮะอันนี้คือดีมากๆและยกตัวอย่างนี้เลยเช่นครีมกันแดดอย่างเงี้ยเห็นไหมครีมกันแดดของอิงกุนี่ดิฉันใช้จริงอะไรจริงเห็นไหมหลายหลอดมากเราก็จะสอนเลยว่าต้องเปิดหัวยังไงเนี่ยแล้วก็เขียนไว้นี่นะบอกว่า วันนี้ฝนตกอบอ้าวเหนียวตัวหนึบหนับแต่เชื่อป่ะว่ากันแดดที่ทาไปวันนี้เอาอยู่มากหน้าไม่หนึบไม่หยาเลยอะทุกคนอะจากนั้นก็จะบอกเลยว่าการแสดงในคลิปไปทำยังไงให้เล่าเหตุการณ์ของวันนี้พร้อม reaction แบบเล่นใหญ่แบบทุกคนมันเหนียวมันหนึบหน้ามากม้วนเดียวจบใครอยากทำ affi เล่มนี้ยังไงก็ต้องมีค่ะ69สูตรลับทำคลิปปัตตะกร้าตอนนี้ขายดีนะคะติดอันดับหนังสือแบบขายจึ้งด้วยนะทุกคนเธอไปซื้อเลยเล่มนี้จะช่วยทำให้เธอมีสคริปต์ในการขายสินค้าและที่สำคัญที่ฉันชอบที่สุดตรงนี้เขาแถมบทเรียนออนไลน์สอนตัดต่อถ่ายทำให้ด้วยใครตัดคลิปไม่เก่งถ่ายคลิปไม่ปังไม่ต้องกลัวว่าซื้อนี้ไปเสร็จมีวิดีโอให้ดูอีกจ้ะครบถ้วนกระบวนความ F ของเขาดีค่ะ